เหลียงหวานประธานสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กปากช่อง ที่มาชุมนุมวันนี้ไม่ใช่ว่าสหกรณ์ใดสหกรณ์หนึ่งคือพวกเราจะพร้อมใจกัน ทั้งสี่ภาคอีสานเหนือใต้ เราไม่ได้ทั้งภาคกลางคือพวกเราไม่ได้รับค่านมจากอ.ส.ค.มา วันนี้ครบ3 เดือนแล้วครับจากกุมภาวันที่1มาแล้วท่านคิดดูที่ว่า พวกเราจะอยู่ยังไงเกษตรกรจะอยู่ยังไงพวกเรากู้เงินแต่ละสหกรณ์เนี่ยกู้เงินดอกเบี้ย ท่วมท้นและตอนนี้เราก็กู้กับธกส.กู้กับกรมส่งเสริมจนเขาไม่มีให้พวกเรากู้แล้วอาหารสัตว์ก็ไม่มีให้วัว ลูกจะไปโรงเรียนก็ไม่มีเงินจะส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วเราสุดทางจริงๆที่พวกเรามากันในวันนี้มากันวันนี้ทั้งหมด922 คนที่มาแต่รวมแล้ววันนี้เป็นพันคนอย่างพวกท่านเห็นกันณเวลานี้คือเราเรียกร้องอ.ส.ค.นี่เป็นรัฐวิสาหกิจพวกเราส่งนมกับอ.ส.ค.มาตั้งแต่ต้นเกิด เสร็จแล้วตอนนี้อ.ส.ค.หนึ่งไม่มีเงินให้เราผัดเราไปทุกเดือนทุกเดือนจนพวกเราทนไม่ไหวที่เรามากันวันนี้และอ.ส.ค.ยังซ้ำเติมเรานมที่ส่วนเกิน คนละตัน2 ตันจะให้เราเอาไปผลิตนมผงวังน้ำเย็นในราคาโลละ18 บาทพวกท่านคิดสิว่าทำร้ายเกษตรกรขนาดไหนอ.ส.ค.ที่อยู่ได้ทุกวันนี้นมทุกหยดจากเกษตรกรที่เอามาหล่อหลอมป้าเจ้าหน้าที่พนักงานเป็นร้อยเป็นพันก็หยาดเหงื่อแรงงานจากเกษตรกรแล้วพอถึงเวลาแล้วมาทำกับพวกผมแบบนี้ทุกสหกรณ์ไม่ได้มาทำกับใครคนใดคนหนึ่งทั้งหมดเลย วันเรามาเรียกท่านให้ประชุมท่านก็ประชุม ท่านก็ผัดเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่ไหวแล้วตอนนี้ทุกอย่างเคาะหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือแล้วเราถึงค่อยเกิดวันนี้จริงๆคนเลี้ยงโคนมเนี่ยไม่ อยากออกจากบ้านหรอกครับ ทนไม่ไหวจริงๆที่ออกมาและออกมาแล้วณตรงนี้ ยังไม่มารับผิดชอบให้เรา วันนี้ผอ.มารับผิดชอบพวกท่านก็อยู่ร่วมกันทุกคนที่เราระงับ จะหยุด ยกระดับต่อไปเนี่ยคือ1ผอ.จะต้องจ่ายเงินของเราไอ้300 กว่าล้านที่ค้างเราเนี่ยภายในไม่เกิน10 มิถุนา ไม่เกิน10 มิถุนาแต่ถ้าหลังจากนั้นผอ.ต้องรับผิดชอบคือผอ.รับผิดชอบขั้นแรกผอ.ต้องลาออก ต้องออกจากผอ.ที่ผอ.ท่านรับและพวกเราก็จะ